ปลาน้ำเงินตัวใหญ่มากนี่ดูปลาแม่น้ำแท้ๆ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านในห้างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่นะครับก็อยู่ใต้ต้นต้นอะไรเนี่ยต้นจามจุรี
ต้นจามจุรีต้นจามจุรี
ต้นจามจุรีนะครับก็นี่คือคุณนิกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้คือเจ้าของร้านนะครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ร้านนี้มันแนวไหนยังไงครับเนี่ย
แนวนี้ก็จะเป็นแนวอาหารป่าปลาแม่น้ำวัตถุดิบชนบทรสธรรมชาติครับ
วัตถุดิบชนบท รสธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
ก็คือแทบจะไม่มีอ่าของเลี้ยงเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีของมันใช้เป็นของธรรมชาติจากแหล่งน้ำจากป่าจากอะไรอย่างนี้นะครับ
แสดงว่ามีปลาแม่น้ำเยอะมาก
ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมปลาน้ำเยอะที่สุดนะครับตอนนี้
เฮ้ย จริงอะ
ใช่อย่างแรกเลยเพราะผมเป็นนักตกปลาด้วย
เหรอ
ใช่
อ๋อ
ก็เลยมีเพื่อนนักตกปลาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวพาไปไอ้มีไอ้คางดำไหม
เฮ้ยคางดำยัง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 มาไม่ถึง
ยังเหรอ ยังมาไม่ถึงเหรออ๋อ
ยังมาไม่ถึง ถ้าคางดำนี่ต้องเจอซีฟู้ดบ้านเราไปนี่ถือว่าอาจจะหมดเหมือนกันนะ
อ่า
ถ้าทอดกรอบอะไรเงี้ยนะ
ใช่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 เดี๋ยวพาไปดูวัตถุดิบหน่อยครับ
ไปดูครับไปดูครับ
นี่ครับไปดูครับ
อันนี้ดูดูที่ปลาเพิ่งลง
วัตถุดิบ อะไรอะไรอะไรวัตถุดิบอะไรอยู่หน้าบ้านเลยอะ
วัตถุดิบชนบทอันนี้ไม่ที่คือเราเตรียมสต็อกปลาไว้เยอะมากครับ โอ้ผมบอกเลยนะเยอะมีทุกไซส์ มีทุกเต็มไปหมด นี่ครับ เห็นไหมครับ ที่ต้องแช่เพราะว่ามันเยอะมากครับเยอะมากๆมันเยอะมากๆครับ
โอ้โห ของมันเยอะมาก ไอ้ปลาอะไรครับเนี่ย
นี่ นี่น้ำเงินครับอันนี้แดงครับ
เฮ้ย เฮ้ยน้ำเงิน ตัวใหญ่ยังไง
เฮ้ยยังน้อยเดี๋ยวไปดูข้างใน
เฮ้ย
นี่
เคยเห็นตัวเป็นโลโล
นี่
โอ้ นี่ครับน้ำเงินครับน้ำเงินนี่คือปลาหายากเลยนะ
นะราชาปลาแม่น้ำนะครับพี่เดี๋ยวไป้ดูเตรียมมาให้เต็มเลยเนี่ย
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหปลาน้ำเงิน
นี่ไซส์นี้เราก็จะนึ่งได้นะครับไซส์ที่ถืออยู่เนี่ยนึ่งได้
นี่
แล้วก็ฉู่ฉี่ได้แต่ไซส์เนี้ยผมแนะนำดูสันหลังครับความสมบูรณ์ของเขาเนื้อเขาครับ นี่ครับแล้วดูครับชิ้นเนื้อเราจะใช้น้ำหนักอยู่ที่ห้าเขาเรียกห้ากรัมถึงเกือบหกกรัมนะครับในการนึ่งแต่ละเมนูถ้าไซส์นี้ผมแนะนำให้กินนึ่งเพราะว่านานๆทีจะได้ตัวใหญ่แล้วก็ใช้ช่วงท่อนกลางเลย
โอ้โห เดี๋ยวเจอกันไหนปลาแดง
นี่นี่ปลาแดง
เฮ้ย ปลาแดงนี่ผมก็เห็นอยู่ไอตัว ขีดสองขีด นี่ตัวเป็นโล
นี่
เฮ้ย
มีความแตกต่างครับเห็นไหมครับแก้มแดงเห็นไหมครับแก้มแดงหน้าตาเหมือนกันครับแต่ดูนี่ครับเราใช้ไซส์นี้ครับ
โอ้ โห โอ้โห
ฉู่ฉี่ผัดฉ่าทอดกระเทียมไซส์นี้กินได้เนื้อได้หนังพี่
คือ คือแต่ก่อนน่ะผมไปกินที่อื่นนะนะแต่พวกปลาแดงปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะก็คือกินทั้งก้างกินทั้งหัวเลยอันนี้หมดสิทธิ์นะครับหมดสิทธิ์นะครับ
หมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์ครับ
หมดสิทธิ์ครับอันนี้คือ
ไซส์อย่างนี้ครับ
คือจะให้กินเนื้ออย่างเดียวเลยไม่ให้กินก้าง
ไม่ให้กินเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ
โอ้โห
save ความปลอดภัยพอดีลูกค้าถ้าเป็นคนแก่หรือเด็กเนี่ยมันติดคอ
อ๋อ
เล็กๆผมแล้วนี่ถ้าอย่างนี้ได้กินได้เนื้อได้หนัง
นี่อืมปลาแดง
ถ้าเล็กๆเราก็จะเป็นพวกรากกล้วยแต่ช่วงนี้รากกล้วยยังไม่เข้าพี่
อันนี้คือในถังนี่คือมีแต่ปลา
ปลาเนื้อทั้งนั้นเลยมีแต่ปลาปลาล้วนๆปลาเต็มเลย
โอ้โห นี่ประมาณหนักหนักประมาณเท่าไหร่
ร้อย ร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบโล
นี่
น้ำเงินนะ เยอะนะ
นี่นะครับก็ฮะน้ำเงินอย่างเดียว
น้ำเงินอย่างเดียว ที่นี่ใช้เยอะครับมีเท่าไหร่ไม่พอ
อันนี้คือแม่น้ำน่าน
อ่าใช่ครับเป็นแม่น้ำน่านกับน้ำยมครับ
น้ำยมอ๋อน้ำยมมาจากพังบางระกำมาดิ
ใช่ครับ ใช่ทางพิจิตรอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อเขาก็มาส่งที่นี่เลย
มาจากนี่ สายผมนักตกปลาเนี่ยจะมีตั้งแต่อ่าสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์แล้วก็ถึงอยุธยา
โห
พวกกัน
ถ้าได้กับเขามาส่งที่นี่เลย
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้ใจคอ
ก็จะรวมมาถึงนี่กัน
ใจคอดีแกจะกว้านซื้อหมดเลย
กว้านมันหลบอยู่นี่ครับบางทีแม่ค้าบางเจ้าก็มาแบ่งจากเราไปขายด้วย
หมดเลย อ๋อ
เพราะว่าพวกเราเนี่ยเวลาตกได้โชคดีของเราคือพอเรานักตกปลาเนี่ยเพื่อนเรานักตกปลาเยอะ
ครับ
เวลาได้ปุ๊บเขาก็วิ่งมาส่งให้เลย
อ่า
ใช่ครับก็เหมือนแบบว่าอุดหนุนคนในชุมชน
ครับ
นี่ประมาณนี้ครับพี่
คนครับนี่ครับนี่อันนี้คือที่ที่ที่เราเห็นนั่งข้างหลังผมนะครับ
ครับ
จองนะครับ ไม่มี walk in นะครับ
ครับผม
จองนะครับจองนะครับดูดีๆนี่เห็นผมมาร้านนี้แล้วบอกว่าเฮ้ยอยากมากินว่ะ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับก็ต้องจองเข้ามานะครับ
จองในเพจนะครับ
จองจองในเพจนะครับจองในเพจนะเพจ
ใช่ครับ ที่มีด้านนอกนี่ก็จะเป็นลูกค้าที่ walk in ก็จะได้ข้างนอกก็จองที่ด้านในร้านก็คือจองเมื่อวาน
อ่าอันนี้ อันนี้จองห้องแอร์นี่คือยังไม่มานะครับยังครับยังครับที่มานี่ก็คือ
walk in
บล็อกอ่า จอติดจองด้านในไม่ได้นะครับก็เลยต้องมา
ต้องได้ด้านนอกใช่ครับ
นั่งนั่งนอกอ่า
ของข้างในนี่จองแต่เมื่อวานได้วันนี้
อ๋อ
จองข้ามวันครับ
ครับผมครับจองที่เพจอะไรครับ
เพจในห้างเลยครับ search ถึงช่องค้นหาของ
อ่าอ่า
Facebook เลยครับพิมพ์คำว่าในห้างพิษณุโลกรูปโลโก้จะเป็นรูปเขียนคำว่าในห้างแล้วก็เป็นค้างคาวสีเขียวครับ
อ๋อ
ใช่ครับร้านในห้างพิษณุโลกครับผมปีครับ
แสดงว่าเราก็ระดมคนอ่าคนตกปลามามามาส่งที่นี่เลย
ใช่ครับรวม รวมสายปลาสายพันธุ์ปลาหลายชนิดเลยครับไม่ใช่แค่น้ำเงินอย่างเดียวนะครับ
อืม อ่า
จริงๆแล้วที่นี่เราใช้ทั้งหมดครับ มีไม่ว่าเป็นบูเบี้ยวแดงขาวน้ำเงิน
อ่า
ตะโกกนะครับอ่ากระรากกล้วยกระทิงเยอะครับที่นี่รวมกระโห้อย่างเงี้ยครับเป็นช่วงใช้คำว่าเป็นช่วงปลาซีซั่น
โอ้ อ่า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 
ช่วงนี้ปลาอะไรปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับผมก็คือว่าชาวประมงพื้นถิ่น
ใช่ครับ
เขาเขาหาได้เขาก็มาขายที่นี่
ส่งเลยใช่ครับก็มาส่งเราใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าผมอยากกินเนี่ยแบบว่าผมมาซื้อได้ไหมเนี่ยซื้อแบบชั่งกิโลกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็ไม่ติดนะแต่มันก็จะไม่ค่อยพอขายที่ไหน
อ๋อ <laughs> แล้วอย่างนี้ต้องคุยหลังร้านต้องคุยหลังร้าน
ก็ไม่ค่อยพอขายครับไม่ค่อยพอขาย ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่ก็มีมาแบ่งแบ่งกันไปเยอะครับ
<laughs> อ่ามีพวกพวกเขาอยากกินอย่างเงี้ยเฮ้ยอยากกินนะปาร์ตี้อ่ะโอ้โหเดี๋ยวเรามาคุยหลังร้านเองนะครับเขาไม่ขายหรอกขอโทษเขาไม่พอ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 
ใช่ครับ ใช่ ไม่พอใช้ไม่พอใช้ครับถึงมอนอแล้วครับงั้นอาจจะต้องรอสักครู่ก่อนได้ไหมครับพี่เพราะตอนนี้กำลังเต็มเลยครับพี่
เออได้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 ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเพราะว่ามากันสี่
ได้ครับพี่ มาเดินทางจากที่ไหนมาครับเนี่ย
อยู่จริงๆก็อยู่บึงพระแต่ลูกชายมาจากกรุงเทพ
อ๋อครับพี่เดี๋ยวรอสักครู่ครับขอชื่อครับพี่
สุเทพครับสุเทพ
อันนั้นไม่ได้โต๊ะใช่ป่ะ โต๊ะเต็มเหรอ
เต็มของหนูมีคิวด้วยนะ
อ่าของพี่สุเทพห้าคนลงคิวไว้หน่อย
กี่โมงคะ
พี่เขากำลังเดินทางมา เดี๋ยวพี่ต่อต่อต่อคิวรอก่อนไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีที่ครับ ไม่มี
ได้ครับได้ครับของพี่สุเทพห้าคนด้านนอกครับเดี๋ยวรอก่อนครับครับ
แต่ของหนูแต่ตอนนี้ของหนูมีสองคิวนะพี่นิก
ของหนูไม่กี่คิว
ดีนะครับก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าไม่ไม่ได้จองไว้นี่ก็คือไม่มีโต๊ะนะครับเพราะว่าอันนี้อันทางนู้นเขายังไงครับไปรอที่อื่นหรือ
เราเมื่อกี้กลับแล้วใช่ไหมเราไปก่อน อ่าเดี๋ยวอันนู้นน่าจะหารอแถวนี้ก่อนครับไม่มีจะมากลับแล้ว
อ๋อ
เขาเอาเบอร์ไปแล้วค่ะเดี๋ยวโทรมา
เอาเบอร์ไปแล้วเดี๋ยวเขาโทรมาบอกทีครับเฮ้ยเราได้ขอเบอร์เขาไหม
อ๋อนี่นะครับก็คือว่าลูกค้า walk in มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็อาจจะรอโต๊ะว่างเดี๋ยวเขาก็
กำลังมา
อันนี้คือเหมือนเหมือนกับ เอ็ม เอ็ม เค นะครับแต่ว่าเราไปรอขับรถเล่นก่อนอ่าเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วค่อยเข้ามานะครับค่อยเดี๋ยวก็ติดต่อทางเพจอีกทีนึง
ได้ ได้ครับตอนนี้มีกี่คิว
หรือว่าทางเพจก็
ตอนนี้ทั้งหมดสาม
ถ้า
มีโต๊ะ
คิว
เป็นก็จะมา
ว่างแล้วก็จะโทรบอกอ่า
ก็จะแจ้งกลับไป
แสดงว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นมีโต๊ะว่างแล้วแล้วแต่ว่ามีลูกค้าเข้ามาบอกว่าไม่ได้คนนู้นเขามาก่อน
ต้องใช่ครับต้องตามต้องตามคิวครับ
นะ เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ครับนี่ก็มีน้องสาวอันนี้เป็นน้องสาวผมมาคอย run คิวให้
อ๋อ
ใช่ครับเป็นเป็นแอดมินเพจด้วยแล้วก็คอย run คิวด้วยครับ
ครับผม
อย่างตอนนี้ก็มีคิวกี่คิว
ตอนนี้สามคิวพี่
สามคิวของของของวันนี้
ที่รอ
วันนี้หลังณตอน
วันนี้ณตอนนี้ที่ที่มาใหม่
อ่าอ่าอันนี้คือที่เขาเพิ่งจะจองเมื่อกี้นี้
นี้เลย
ใช่ครับอาจจะเดินทางมามั่ง
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าจองเมื่อวานแล้วเนี่ยเตจุยได้สบายสบายนะครับได้เลย
ได้เลยครับเดินเดินแอ๊กแอ๊กหล่อๆเข้าได้เลย
อ่าได้ได้ถึงประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มเพราะว่าที่นี่สองทุ่มปุ๊บเราปล่อยสองทุ่มสองครึ่ง
สองทุ่มค่ะ
สองทุ่มอ่าถ้าเกิดเราจองแล้วต้องแอร์
สองทุ่มเราปล่อยโต๊ะ ใช่
อ่าสองทุ่มมา
ได้เลย
สบายสบายครับเขาเก็บไว้โต๊ะไว้ให้แน่นอน
แอ๊กเลย เดินหล่อๆเข้าได้เลย
ไม่ให้ใครให้เลย
ไม่ไม่ได้นะครับได้สิทธิ์นั้นก่อนเลยเพราะเขาจองแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้โห ดีนะครับนี่นะต้องจองมานี่ครับมีมีมีดีกว่าอย่างนี้นี่เอง
ครับผม
ครับนี่เราก็บุกเข้ามาในครัวนะครับก็มาดูนะครับนี่ครับปลาเขา
ครับนี่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ชิ้นอย่างนี้เราใช้ต้มยำ
ฮะ
ทอดน้ำปลานี่ดูเลย
โอ้โห
นี่
ดีนะครับ อันนี้คือหั่นอันนี้ตัวประมาณเท่าไหร่เป็นสิบโลดีเนี่ย
นี่ อ่าที่นี่ผมผมไม่รู้ว่าที่อื่นยังไงนะครับแต่หมายถึงว่าที่เนี่ยผมจะเริ่มใช้ตั้งแต่สองโลไปจนถึงเก้าโล
ครับผม โอ้โห
ปัญหากับมันทำไมถึงเฮ้ยแค่นี้ใหญ่ๆทำไมไม่เอาคือใหญ่ๆเนี่ยมันมันเยอะ
อ๋อ
ใช่เราจะใช้ที่สุดที่เก้าโลนี่คือเทคนิคของร้านนะ
อ่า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 ไซส์กลางไม่ใหญ่มาก
นี่เห็นไหมมันจะไม่ค่อยมีมัน
อ่า อ่า
เนื้อคือหนังชิดเนื้อ
ครับผม
แต่ถ้าเก้าโลขึ้นไปจะเป็นหนังมันเนื้อนะ
อ่า
มันก็จะไม่ค่อยอร่อย
อ๋อนี่เป็นเทคนิคนะครับและนี่คือปลา
ใช่ เทคนิคครับ นี่น้ำเงิน
อันนี้ปลาน้ำเงินคือทำแหละแล้ว
น้ำไหลแล้ว
นี่นะครับอ๋อ
เตรียมอย่างในถังนี้ใช่ครับ
อันนี้คือถังไหน
ถังนี้ถังนี้ถังนี้นี่เตรียมนี่ก็เตรียมอีกนี่เห็นไหมนี่
นี่สภาพนะครับสภาพ นี่สมัยก่อนผมก็ที่บ้านเลี้ยงแล้วก็ทำกินเองด้วยอ่าจะมีกินตรงเชิงเขามันจะออกกรุบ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 เลยอ่า
ใช่ครับขอบอร่อย ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับก็เคยกินอยู่ตอนเด็กๆไม่ได้กินนานแล้ว
ใช่ครับ ปลาผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
นี่นะครับทำเสร็จแล้วก็จะมาแช่ฟรีซไว้นะครับโอ้โห
แต่ไม่พอพี่เดี๋ยวก็หมด
เดี๋ยวก็หมด
หมด
โอ
ล็อตใหม่เข้าอีก
้
เยอะ
เดี๋ยวอันนี้หมดก่อนเสร็จแล้วก็ไปเอาอันนู้นมาทำต่อ
ใช่เดี๋ยวนี้ก็จะออกละเดี๋ยวก็ออกหมดแล้วเป็นล็อต
เอายังมีอีกตู้หนึ่ง
นี่ ส่วนใหญ่เราสดหน้าเขียงพี่คือสับเสร็จแล้วก็ทำเลย
อ๋อนี่นะครับมันมีตู้หนึ่งนะครับนี่ครับ ปลามันตู้ครับทุกตู้ครับมีแต่ปลาครับมีแต่ปลา
ปลาปลาแล้วก็ปลา
นี่นี่ครับอยากอยากกินปลาก็เอ้ยตาตากล้องเป็นไร อยากกินปลาก็มาร้านนี้เลยนะครับปลาแม่น้ำนะครับนี่นะครับนี่นะครับร้านในห้างนะครับ นี่ครับโอ้โหครัวเขากำลังขมักเขม้นอยู่
พอเราแบ่ง
คล้ายกับแกงคั่ว
เดียวกัน อันเดียวกันเลย
ปรุงปรุงยังยังปรุงเลยปรุงเลย ปลาลงเลยนะปลาลงเลย เอาเลยครับ
ลูกจะออกมาสวย
เอาเลยครับ ฉ่ำ
ไม่ทำหรอ ไม่ได้ทำ
ต้มยำไข่ปลาใช้เวลาเนี่ย
เราลูกค้ารอกินหน่อยนะ
แล้วก็ปลาทอดจะไม่หยอดกันนะ ลาบหมูทอด
ต้มอยู่ได้กระทะบอกว่า ต้มนี่จะไม่กรอบไม่ติดอีกนะ
อาหารก็มาแล้วนะครับนี่นะครับโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละจานนะครับอันนี้จะเป็นคั่วไข่ปลานะครับ คั่วไข่ปลาก็คือ ไข่ปลาเนี่ย ทุกยี่ห้อเลยนะครับที่เขาผ่าออกมาและมีไข่ก็คือเอามารวมกันนะครับก็จะมีหน่อไม้ชะอมแล้วก็เห็ดเผาะนะครับ อ่ามีเฉพาะหน้านี้นะครับนั่นคือหน้าฝนนะครับนี่นะครับเมนูนี้นี่นี่มาชิมกันครับ นี่นะครับก็โอ้โห พอครัวก็คั่วกันมันเลย อืมเห็ดเผาะหน่อย เมนูนี้ก็เอาพริกแกงไปคั่วนะครับคั่วกับเครื่องของเขานะครับเครื่องเขามีนี่นะครับก็จะมีไข่ปลาแล้วก็มี หน่อไม้แล้วก็จะมีนี่นะชะอม เห็ดเผาะ ไปต่อ จานนี้จะเป็นผัดเผ็ดปลาแดงนะครับปลาแดงคือเขาเอาไปทอดก่อนนะครับแล้วก็จะมาเอามาผัดเผ็ดนะครับกับเครื่องผัดเผ็ดนี่นะครับนี่ โอ้ปลาแดงเขาตัวใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหดูนี่ปลานี่ก็ทอดแบบว่าแห้งกำลังดีเลยนะครับเนื้อแบบเนื้อแน่นหอมหวานนะครับนี่นะครับเครื่องผัดฉ่าแน่นๆ เดี๋ยวตัดเผ็ดนะครับตัดเผ็ดด้วยนี่นะครับปลาเคล้าปลาขาวอ่าพี่ขาวนะครับปลาขาวทอดน้ำปลานะครับนี่ครับ โอ้โหเนื้อแบบขาวตัวเลยนะครับทอดมาแล้วเนี่ยเนื้อขาวตัวนะครับนี่เดี๋ยวก็จะมาชิมแบบ original กันนะครับก็คือ เราจะไม่ยังยังไม่ใช้น้ำจิ้มนะครับเราจะมาชิมน้ำราดของเขานะครับน้ำปลาราดของเขาว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะครับ อืม น้ำปลาเขาแบบว่าหอมหวานไม่เค็มมาก เนื้อปลาเนี่ย เนื้อขาวแน่น นี่นะครับปลาเขาราดน้ำปลานะครับก็จะมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะครับนี่ครับจิ้มเลย ไปครับไป อืม จานนี้จะเป็นชูชีปลาเบี้ยวนะครับนี่นะครับก็เป็นน้ำพริกแกงสูตรของทางร้านเขานะครับ ปลาเบี้ยวเขาก็ตัวใหญ่ๆนี่โอ้โห นี่นะครับปลาเบี้ยว แต่ก่อนนี่ก็กินบ่อยนะครับเพราะว่าผมนี่ก็เป็น ลูกแม่น้ำน่าน ลูกเขย อือ หอมกลิ่นกะทิพริกแกง เค็มมัน อืม ลงตัวมากว่ะเฮ้ย ลงตัวลงตัวเมนูชูชีนะครับคือจะหอมหอมอ่ามะพร้าวคั่วด้วยนะครับเขาจะใส่ไปในเครื่องแกงของเขานะครับนี่นะครับก็เป็นเมนูที่แนะนำเลยนะครับแต่แปลกใหม่ ไม่เคยเห็นมาก่อนอร่อย จานนี้ก็เป็นสุดยอดของปลาเลยนะครับนี่นะครับนี่คือปลาน้ำเงินนะครับปลาน้ำเงินอันนี้ก็คือสั่งมาเป็น นึ่งนึ่งซีอิ๊วนะครับนึ่งซีอิ๊ว คือเขาจะนึ่งปลาแล้วเขาก็จะไปไปเจียนเครื่องมานะครับเพื่อเอามาราดนะครับนี่นะครับนี่ แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำราดมาราดนี่ เดี๋ยวจะชิมแบบ original ก่อนก่อนที่จะราดน้ำจิ้มเราจะ original ก่อนนะครับว่าว่า เข้มข้นขนาดไหนนะครับนี่นะครับ อืม น้ำราดก็หอมซีอิ๊วมากเลยนะครับเดี๋ยวก็เครื่องผัดแบบว่าหอมกลิ่นกระทะนะครับ ปลานึ่งก็กำลังดีอันนี้เดี๋ยวจะมาจิ้มกับน้ำจิ้มเขานะครับมา โอ้โหนี่ก็ปากนี่ดูนี่ปากเจอเนี่ยเจอ คือเรื่องต้มยำปลาแม่น้ำนะครับนี่นะครับก็แล้วแต่เลยนะครับจะชอบปลาอะไรก็จะเอามาทำเป็นต้มยำก็ได้หมดเลยนะครับสั่งก็ได้นะครับอันนี้ผมก็สั่งเป็นปลาขาวนะครับปลาขาวโอ้โห ใหญ่จังวะ เดี๋ยวหาชิ้นเล็กๆหน่อย โอ้โหนี่ก็ชิ้นเล็กๆแล้วนะครับก็ อืมนี่ เขาก็จะมีใบกระเพรามาด้วยแล้วก็จะมีพริกขั่วนะครับพริกขั่วอ่า ไปครับไป ซดน้ำก่อนร้อนๆนี่นะครับก็มาทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยนะครับ อืม อร่อย แบบซ่า ถึงใจมาก โอ้ยน้ำซุปแบบว่าเข้มข้นเลยนะครับ เนื้อปลานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ครับตรงเชิงเขาเนี่ย ตรงเชิงเขาจะนุ่มๆ เชิงปลาอร่อยอยู่แล้ว ครับได้ชิมรสชาติของอาหารแล้วนะครับเนี่ยพริกแกงเนี่ยเผ็ดถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงเลยนะครับอันนี้คือพริกแกงคือ
สูตรของทางร้าน
ตัวทางร้าน
แล้วก็ทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอไม่ได้มีซื้อเลย
ใช่ครับ ไม่มีซื้อเลย
มีหอมหอมอะไรนี่หอมไอ้มะพร้าวคั่ว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอร่อยอร่อยไม่เคยกินมาก่อนไม่แปลกแปลกแปลกอร่อยด้วยอร่อยด้วยอร่อยด้วย
แปลกนะแปลก
นี่นะครับพริกแกงทำเอง วันละวันละกี่กิโลครับ
สิบสองกิโลนี่ใช้อยู่สามวันนะครับ
สิบสองกิโลใช้สามวัน โอ้โห นี่คือทำเอง
ตำเองสามวันสี่วันตำที
เดี๋ยวดูก้ามหน่อย นี่
เอฟ ซี เอฟ ซี
โอเค ใครสนใจพริกแกงของร้านในห้างนะครับก็เร็วๆนี้เขาก็จะมีวางจำหน่ายนะครับก็เข้าไปติดตามในเพจเขาได้เลยนะครับในห้างในห้างเหรอวะ
ในห้างในห้างพิโลกนี่แหละ
เออในห้างแหละเออเพจในห้าง
ในห้างพิษณุโลก
ครับเออไอที่ร้านนี่ก็ไม่ได้มีแต่ปลาแม่น้ำอย่างเดียว
ไม่มีไม่มีปลาแม่น้ำอย่างเดียว
อ่าอ่าอ่าแกงป่าปลาอะไรอย่างนี้ไอผัดเผ็ดไออะไรอะไร
ของป่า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 นี่ก็มีเยอะครับยกเว้นฤาษีกระทาซานแค่นั้นเอง
อ่า เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือถ้าเป็นของผมนี่ก็คือไอ้สัตว์ป่าไม่กินฤาษีอะไรเนี่ยสัตว์ปีกไม่กินเครื่องบิน
แค่นั้นเอง
อ่า
เพราะว่าทุกอย่างมันติดคอ
อ่า
อ่าใช่เองที่นี่นะมีหมดแล้วบอกตามคอนเซ็ปต์วัตถุดิบชนบทรสธรรมชาตินะครับตามฤดูกาลเลยหนูนามีอึ่งมี
อ๋อ งูเห่า
มี
เฮ้ย
จริง
แต่แต่ว่าแถวนี้นาเขาเยอะอยู่แล้วนะอ่า
ใช่ช่วงนี้นาเยอะเกษตรกรเยอะที่นี่หนูนาก็เยอะ
เหรอ เฮ้ยงูเห่ามี
เฮ้ยมีพี่
โหน่ากลัวว่าน่ากลัว
มีมีงูเห่ามีแต่ผมชอบทานอสรพิษงูมีเอิงมี
อ่า
นกหนูงูปลาไหลครบ
ตาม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 อ่า
ตามฤดูกาลอย่างที่บอกตามฤดูกาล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 
อ่าตามฤดูกาลตามฤดูกาลอ๋อนี่นะครับก็เมนูมีชูชีต้มยำผัดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผัดต้มยำผัดชาฉู่ฉี่ทอดน้ำปลานึ่ง
อ่า
ครบ
โหนี่ครับมีต้มอึ่งด้วย
เป็นไง มีอึ่งด้วยผมบอกแล้วมีอึ่ง
โอ้ใจคอใจคอ
ถ้าคนที่ติดตามเนี่ยจะเห็นว่าเราหาเองด้วย
ฮะฮะ
จริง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 ไปหาเองด้วย
ไปหาในป่านะ
ไปหาเลยถ้าคนติดตามหรือคนที่เคยดูผมอยู่เนี่ยจะรู้ว่าเราหาเอง
โอ้โห
ปลาก็หากันเองสนุกสนาน
นี่นะครับก็ไปหาปลาแม่น้ำแล้วก็ไปหาอึ่งด้วย
หาอึ่งด้วย
อื
ใช่
ม
วันไหนไม่ได้ปลาเราควรจะต้องเตรียมโทรศัพท์ชาร์จแบตให้เต็มที่
ว่า
เข้าตลาดแล้วโอน
<laughs>
มันก็จะเป็นคอนเซปต์อาหารป่าปลาตลาด
อ่า
อ่าหลอกเล่นที่นี่ไม่มีครับปลาธรรมชาติล้วนๆ
ไม่มีตามธรรมชาติครับเพราะว่าโอ้โหนี่แกไปคัดสรรมาจากนครนครสวรรค์พิจิตรสุโขทัย
ใช่น้ำเงินนี่จากแยงซีเกียง
โอ้โห
แดงเนี่ยจากแม่น้ำเอเวอเรสต์
อ่า
ปลาขาวนี่จากแม่น้ำเมซอนเป็นไง
เหรอ แล้วมีแบบแม่โขงไหม
ไม่โขงมีเป็นกลมหรือเป็นแบน
<laughs> เอาแสงสมมาได้ไหม <laughs> อ๋อครับอ่าพี่นิกครับถ้าเกิดว่าอยากจะติดตาม
อ่าคล่องคลอหน่อย
ทางร้านเนี่ยติดตามได้ทางช่องทางไหนครับผม
ก็จะมีเพจนะครับเพื่อจะ search เฟซบุ๊กว่านายห้างนะครับในเพจเลยนะต้องเป็นเพจนะครับ
ในในห้างนี่คือใครเนี่ย
นายห้างนี่ก็คือผมเนี่ยแหละครับผม
ฮะ เหรอ
นายห้างเลยใช่ครับ
อ๋อ
search นะครับเป็นเพจนะครับไม่ใช่ เฟซบุ๊กนะครับต้องเป็นเพจคำว่านายห้าง
ครับผม อ่า
แล้วก็ช่องทางทาง TikTok
TikTok มีด้วย
ใช่พิมพ์ภาษาไทยคำว่านายห้าง นิกบังออนนี่เดี๋ยวขึ้นใต้นี้เดี๋ยวเขาขึ้นใต้นี้เลยอ่า
อ๋อ
สองช่องทางนี้นะครับเป็นหลัก
เหรอ
ใช่ครับ
บางออนนี่คล้ายๆบางจุกบางอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คล้ายบางจุกบางมัดไม่ใช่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 อันนี้บางออนชื่อคุณย่าชื่อคุณย่า
ไม่ใช่นะเออ บางออน อ๋อ
ชื่อคุณย่าชื่อคุณย่า
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อันนี้คือมีสองช่องทางในการติดต่อ
ใช่ครับผมแล้วก็ Facebook ส่วนตัวคือนิกบางออนภาษาไทยเลย
อ่าก็ อ่าก็คือว่าติดตามได้ข่าวสารของทางร้าน
ใช่ครับผม
มีอ่าอะไรตามฤดูกาลมีอะไรหรือหรือหรือว่าจะอ่าจอง
อัปเดตกันที่หน้านั้นเลย
อ่าเข้ามากินที่ร้าน
จองโต๊ะสำรองโต๊ะ
อ่า
สอบถามอะไรครับออกอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทางร้านได้เลยและอีกหนึ่งทางครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคอเพลงเพื่อชีวิตที่นี่เราเตรียมไว้ให้คุณแล้วครับเสริมบรรยากาศบรรยากาศดีบริการดีอาหารดีดนตรีต้องดีด้วยครับที่นี่รวบรวมไว้คุณแล้วครับถ้าคุณเป็นคนคอฟังเพลงเพื่อชีวิตลึกๆที่นี่ไม่ควรพลาดเพิ่มบรรยากาศให้อาหารอร่อยขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องลึกเลยเหรอ
ต้องลึกต้องลึก
ลึกยังไงลึกยังไง
ลึกประเภทแบบว่ารุ่นเก่าๆรุ่นเดอะเดอะถ้าคุณชอบฟังเหล่านั้นที่นี่อีกหนึ่งช่องทางเพราะมันจะได้เข้ากับคอนเซปต์ร้านอาหารป่าปลาแม่น้ำนี
เหรออ๋อ โอ่
ที่นี่ค้รับเพื่อชีวิตแท้ๆครับผม
ต้องหนีเมียมาด้วย
เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
สวัสดีครับวัตถุดิบชนบทรสธรรมชาตินะครับไงฝากร้านในห้างไว้ด้วยนะครับอาหารป่าปลาแม่น้ำนะครับดนตรีเพื่อชีวิตที่นี่แน่นอนเลยนะครับเวลาเปิดเปิดห้าโมงครึ่งนะครับของทุกวันนะครับยังไม่มีวันหยุดนะครับช่วงนี้แต่การอัปเดตเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็วันหยุดนะครับติดตามในเพจได้เลยครับเพราะว่าเพจเราเนี่ยจะคอยอัปเดตตลอดอยู่แล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่จะเข้ามาทานอาหารที่ร้านนะครับ เข้าไปกดถูกใจเพจก่อนนะครับแล้วเราจะดูว่าเวลาเปิดปิดแล้วก็วัตถุดิบของแต่ละวันหรือตามฤดูกาลนั้นมีอะไรบ้างนะครับห้าโมงถึงเที่ยงคืน ครัวปิดห้าทุ่มครึ่ง เปิดห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่งตอนเย็น ปิดห้าทุ่มครึ่ง ครัวนะร้านปิดเที่ยงคืนครับใครที่ยังหาร้านนั่งดื่มนั่งกินหรือพาคนที่คุณรักมาทานปลาที่นี่เลยครับอีกหนึ่งทางเลือกครับเรารวบรวมปลาไว้ที่นี่ไว้หมดแล้วใช้คำว่ายกอควาเรียมมาไว้ที่นี่เลยยังไงฝากไว้ด้วยครับร้านในห้างพาคนที่คุณรักมาทานปลากันครับ
ครับร้านนี้นี่ผมยกให้เลยนะครับว่าเป็นราชาปลาแม่น้ำของพิษณุโลกเลยนะครับ